สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัตถุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลัสวรรค์เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญเข้าพรรษาอยู่ที่วัดบ้านหยางเมืองยะพรแขวงสะหวันนะเขตของหมู่เฮาพุ่นแหละเนาะ ก่อนสิลงเฮาก็จะพาเบิ่ง บรรยากาศทางลงวัดช่วงยามฝนเนาะพี่น้องว่าเป็นใดเนาะ กะบุญเข้าพรรษานี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเดินทางไปไสก็ให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องขอให้มีความสุขสุขสุขคนเนาะ รวยเฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อปะไปเบิ่งไปชมกันเลยบัดนี้เนาะ ห่าน ตอนนี้เขาก็ย่างลงเนาะสะเพนย่างลังพี่น้อง ก็ทรายเติบแล้วแหละไฟดับซะด้วยมานี่ ไฟดับ หกโมงกว่า <laughs> ลงชายก็หมอ สะเพนยังบัวมาอยู่ ฝนตกเมื่อวานก็ตกช่วงนี้ตกบ่อยๆตกเรื่อยๆเนาะ วานนี้ตกแห้งแห้ง พลังตึมตั้มตึมตั้ม เมื่อนี้ก็ทำถ่ายได้มานี่ บ่าวลาวอย่างก่อน ทางเพิ่นเฮ็ดใหม่ไข่แน่เนาะสั้นสั้นบ่เป็นจังซี่ซ้ำพี่น้อง เป็นทางเก่า พี่ลงทางนี้ บรรยากาศดีอยู่ ยามเช้า บ่ได้ไปนาเด้อเกอ ไปวัดเด้อ ทางแยก แยกทางนี้ลง คุมใต้แยกทางนี้ลงวัด ยิงหลัดหากันก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเลียวเบิ่งสะแพนก็ ยังบ่เห็น ช่วงนี้ก็อยากเปื้อเปื้อนแน่เนาะหญ้าก็สีหกหกแน่ เขียวงามอยู่แต่หันสีหกหก ยุงกะลาย ยามฝน แต่เก่านี่โอ้ยเปื้อนถ้าได้แน่นี่นะ เดี๋ยวนี้ใครแน่เดี๋ยวนี้ เบิ่งกกล้วยบางนี่เนาะงามขนาดเลย หมากมันจะหมากดึงใหญ่ๆปอ เป็นสิบสิบวีเนาะ อ๋อต้นปีลายเลย พญามันถือขี้ง่วงขี้ควาย ก็น้ำขัง จักแล้ว <laughs> เฮ้ยมาใส่ไว้เถอะวันชิ้นใหญ่วัน เข้าพรรษา ยายมันขึ้นน้ำเด้อบักมาเกอร์
ข้างกันตัวดีแล้วอยู่ในเนาะ
อืม
สบายดีของแม่พี่น้องเอาบุญนำกันมัน วันเข้าพรรษาแล้ว
อ่ะกระแจเฮือน กระเจ้ากำลังโมกำลังทานกันอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้หลังจากที่ใส่บาตรแล้วเขาก็จะไปอัปเดตรูป พระเวสสันดรพร้อมน้องพี่น้องที่ แม่ๆหรือว่าพ่อเพิ่นโมมาเฮ็ด มาแต้มหั่นแหละทางนอกหั่นแหละเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว แต้มไปฮอดไสแล้วเพราะว่าช่วงยามไร่ยามนาเพิ่นก็แต้มแน่มือเฮ็ดนาแน่หั่นแหละพี่น้อง ก็เลยอยากซักซ่าแน่เนาะ
อาทูพระท่านได้โมบา มาเด้อออกตนญาติโยมมาสร้างบุญสร้างกุศลไป จุดจุดนี้ไผๆก็หลายหอดเอ้ยไม่ออกเอ้ยตาบอดตาจองแท้กับหมายพ่อตาก็ดี
ฮอดวัดแล้วเด้อพี่น้อง
เป็นที่บ่อยากได้นี่ในบ่อยากเขาถามตามแต่เคยเห็นมาเที่ยวไปหลายบ้าน
คนคือสิหลายอยู่ดอก
หวังทำด้านการสร้างกุศลเป็นส่วนใหญ่ไม่ออกเอ้ยไผๆก็ว่าอยากพ่อไผๆก็ว่าอยากได้ กุศลนั่นส่วนหลาย พอออกเอ้ย
แถวนี้เพิ่นแต้มแล้วแล้วเนาะอันรูปพระเวท
เพราะว่า บุญกุศลสร้างไว้ชาตินี้
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านไหนอีกก่อนใส่บาตรแล้วก่อนพี่น้อง
ได้บุญได้กุศลนับกัน
พอก็ไปใส่บาตรแล้วไปถีบร้อยเนาะพี่น้องเรือจะเบาลาวเนาะ พูดเพิ่นใส่บาตรทางนั้นพู นี่กะ ใส่บาตรเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็สิพาเบิ่งเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้เขียนชื่อดอก ก็หนึ่งกันสองกันสามกันสี่กันเบิ่งทั้ง นี่เนาะยังบ่ได้เขียนชื่อเด้อ เพิ่นยังบ่ได้เขียนชื่อ เดี๋ยวเพิ่นแต้มแล้วเบิดจังสิเขียนชื่อ หลายคนเพิ่นก็ขึ้นแล้วแหละ ขึ้นแล้วเพราะว่าใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วสิมาอัปเดต รูปแต้ม รูปพระเวท นี่เนาะพี่น้อง ยังบ่แล้วเนาะอันเด ยังด้านนั้นยังบ่ได้แล้วเดี๋ยวเพิ่นแล้วเบิดเพิ่นก็จะเขียนเนาะ เขียนรายชื่อผู้ที่เพิ่น โมมาเฮ็ดอะไรเนาะก็สิมีรายชื่อคือจังทางในอะไรเนาะ ทางในก็มีรายชื่อ
งามได้พี่น้อง
ใกล้สิแล้วแหละ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงยามนาถ้าบ่แม่นช่วงยามนาเพิ่นก็สิแล้วแล้วนี่ เนาะ ส่วนกุฏิเฮาก็ยังบ่ทัน สมบูรณ์เท่าไหร่ก็เกือบก็เกือบแล้วแหละเนาะ เกือบเลย ยังนิดๆหน่อยๆเนาะยัง พญานาค ตรงบันไดนะทางนั้นจะเป็นเฮือนครัวเฮือนครัวเนี่ยยังหลายเนาะเฮือนครัวเนี่ยยังบ่ได้ยังบ่ได้มุงยังบ่ได้ยังเฮือนครัวสิใกล้ห้องน้ำเด้อพี่น้อง ส่วนหอพระค่ะยังมีแต่เสาเนาะหอพระ ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างอยู่มีเฮือนครัวกับหอพระ ที่สร้างใหม่ ส่วนตัวนี้ฮะ ก็สำสีแล้วแล้วนะ ยังอีกนิดๆหน่อยๆยังเพิ่นยังสิแต้ม รูปอยู่นี่แต่สร้างเพิ่นยังบ่ได้ว่างเนาะ รูปพระรูปหยังอะไรเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้กะเนาะ เป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะพี่น้องมื้อเข้าพรรษาแล้วเฮาก็มาอัปเดตอัน รูปพญานาคให้เบิ่งเลยเนาะทางในเพิ่นแล้วเรียบร้อยเหลือแต่ทางนอกแล้วก็ยังเหลือแต้มหุเอ้ย เขียนชื่อเนาะก็โอเคเด้อพี่น้องเมื่อเข้าพรรษาเนี่ยขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เจริญเจริญสุขุทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อคิดอันใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นลุงป้าเอาอาสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือต่างประเทศที่เพิ่นห่วมโมทนาแต้มรูปมานำกะ ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเจริญเจริญสุขุสุคนเนาะพี่น้อง ท่านมื้อเช้าก็ให้ไล่เข้ามือแรงเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้องไปเด้อบ๊ายบายเด้อ